น้ำตกมีความอลังการมากค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำที่มาจากหิมะที่ละลาย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำฝนค่ะ Steinsdalsfossen ถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นด่านแรกที่จะเข้าไปที่น้ำตกค่ะ นี่ก็จะเป็น information นะคะ แต่ว่าปิดค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขาก็จะก่อสร้าง ทำให้กลมกลืนกับธรรมชาติค่ะ Steinsdalsfossen นะคะ หรือว่าน้ำตกสเตียนดอลนั่นเอง เวลาไปเที่ยวทุกที่นะคะพ่อลูกเขาก็จะมาอ่านข้อมูลแบบนี้ละค่ะ มุมหนึ่งไกลๆนะคะ น้ำตกมีความอลังการมากค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำที่มาจากหิมะที่ละลาย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำฝนค่ะ Steinsdalsfossen ร้าน souvenir ค่ะ ร้านขายของฝากขายโปสการ์ดนะคะ ดูไปงั้นแหละ ร้านขายของฝากนะคะ ร้าน souvenir เสื้อผ้ากันหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับเอ่อตัวในนิยายปรัมปราของนอร์เวย์ค่ะ ตัว troll นะคะ น้ำตกค่ะ นี่นี่นี่แรงมากแรงมาก พวกเราจะเดินขึ้นไปข้างบนด้านนู้นกันนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ก็อยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนี้ น้ำไหลแรงมาก มาทุกครั้งก็สวยทุกครั้งค่ะเพื่อนๆ ทางดีๆมีก็ไม่ไปนะ <laughs> สองสาว ปีนขึ้นมาทางนี้กัน ฮะ ทางดีๆมีก็ไม่เดิน ดอกไม้เริ่มบานแล้วนะคะ ฮะ ทางดีๆมีให้เดินก็ไม่เดิน โอ้ย ทางเดินดีๆไม่เดินนะ วู้ หนาว หนาวเดินเข้ามาใกล้ๆ ไอน้ำ หนาวนะไม่ใช่ไม่หนาว เก็บดอกไม้ ดอกหญ้าค่ะ เขาไม่ได้ป้ายห้ามเก็บนะคะ ไม่เป็นไร เป็นดอกหญ้าทั่วไปนี่แหละค่ะ ขึ้นอยู่ทั่วไป
Ja, nå I start.
ไปต่อค่ะ มาทุกทีก็สวยทุกทีนะคะที่นี่ เข้ามาซื้อไอศครีมนะคะ ร้านเซอร์วิเนียค่ะ ร้านเซอร์วิเนียค่ะ ชนนะคะ อันนี้บริเกนที่เบอร์เกนค่ะ รอพ่อลูกเนี่ยไปซื้อไอศครีมค่ะ แมกนงแมกเนตนะ อร่อยไหมอืม
Nom, nom, nom.
ยะ ตักได้มาแล้ว อืม นั่งกินข้างนอกค่ะ นั่งกินไอติมกัน
Jeg skulle ha med den
นะ
Mm.